นี่เป็นภาพที่นางยอดปุผาเต พร้อมกับหลานสาว ชาวบ้านหนองเลิงตำบลหนองเม็กอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามกำลังใช้กิ่งไม้ช้อนเอาสาหร่าย หรือชาวบ้านเรียกว่าเทาที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ภายในคลองน้ำสาธารณะที่เชื่อมต่อระหว่างอ่างเก็บน้ำห้วยค้ออำเภอนาเชือก ซึ่งเทาถือเป็นอาหารพื้นบ้านอีสานที่เกิดจากภูมิปัญญาและวัฒนธรรมการกินที่มีมาช้านาน โดยในทุกวันตอนช่วงประมาณสายๆนางยอดก็จะถือตะกร้าหนึ่งใบพร้อมกิ่งไม้เดินลงไปในคลอง เอาไม้จุ่มน้ำหมุนๆยกเทาขึ้นมาใส่ตะกร้า ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ก็ได้เทาเต็มตะกร้า ก่อนที่จะนำไปประกอบอาหารรับประทาน และจำหน่ายสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว นางยอดปุผาเตบอกว่า การสังเกตว่าเทาสามารถนำมารับประทานได้หรือไม่นั้น ดูจากลักษณะและก็สีของเทา โดยเทาที่นำมารับประทานจะมีลักษณะสีเขียวอ่อน คล้ายเส้นผม พันตัวกันเป็นกลุ่มก้อนลอยอยู่บนพื้นน้ำ เวลาบีบเอาน้ำออก เทาจะไม่แห้งสนิท และสีไม่จืด ซึ่งเทาส่วนมากจะพบในแหล่งน้ำจืด ทั้งแหล่งน้ำนิ่ง และแหล่งน้ำไหล แต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะนิยมนำเทามารับประทานจากแหล่งน้ำไหลมากกว่า เพราะเทาจะมีความสะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็นโคลนสำหรับวิธีช้อนหาเทา ก็เพียงแค่ใช้กิ่งไม้จุ่มลงไปในน้ำที่มีเทาเกาะพันกันอยู่ จากนั้นก็หมุนหมุนเล็กน้อย ยกไม้ขึ้น เทาก็จะติดกับไม้ขึ้นมานำใส่ตะกร้า ล้างน้ำให้สะอาด ก่อนนำไปทำเป็นอาหาร และนำไปจำหน่ายสร้างรายได้เป็นอย่างดี แทบไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ซึ่งการหาเทาถือเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานที่อาศัยหาอยู่หากินตามท้องไร่ท้องนา และสืบทอดวัฒนธรรมการกินเทาของบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมาแต่ช้านานครับ
ไปได้มาเอาหยังครับนี่
มาเอาเทา
มาเอาเทาครับเอาคือหัวมันสิมีเทามีหยังนี่น้ำคลองเขานี่
จ้า มาเบิ่งก่อน
อ๋อเบิ่งก่อนดิเบิ่งจังไดครับสัง
มาเบิ่งก่อนแล้วว่ามันนั่นคือเทากินแท้ก็เลยมาเอา
อ๋อมันเป็นไดเทาจริงเทาบ่จริงอะเนี่ย
เท่าหวานบ่กินนี่ปั้นน้ำจังซี่นี่
เนี่ยล่ะ เนี่ย
ปั้นน้ำจังซี่มันสิบ่จืด
บ่จืดหมายถึงจังไดครับหมายถึง
คือเทากินมันคือเส้นผม
อ๋อ
มันคือเส้นผม
ครับเพราะ
อันเทากินน่ะ อันเทาบ่กินนี่ปั้นน้ำนี่สิจืด
จืดแบบไหน
มันเหียดน้ำไปเลย
อ๋อเหียดน้ำไปเลยเหียดน้ำไปเลยนี่หมายถึงมันเป็น
บ่แม่นเทากินเทาฝาด
อ๋อเท่าฝาดอันนี้กินได้
อันนี้กินได้
อ๋อ
อันนี้เทาเก่าเพิ่นเอิ้นเทาเก่า
อ๋อครับครับครับ
เทาเก่า
เป็น มีแบบนี้ซุปีเลยบอกครับนี่
มีสุปี
อ๋อย่ำไหนครับเนี่ยทีมีเท่านี่
นานี่ล่ะเนี่ย
นานี่นามกราฮอดไสเมษาฮอดบ่
มกรา ฮอดลังปีก็ฮอดแต่ปีนี้สิฮอดอยู่ดอก
เพราะว่าน้ำไหลอ๋ออยู่ที่น้ำหน่อยน้ำไหล
น้ำมันหลาย แมน
อันนี้คลองหยังครับนี่
ข้องห้วยข้อ
หอยข้อเนาะครับเนาะอ๋อมื้อนี้เพิ่นปล่อยน้ำหมายถึงปีนี้ส่งเพิ่นปล่อยน้ำมาให้หลาย
จ้า ปล่อยน้ำมาหลายเพิ่นก็เฮ็ดหน้าปัง
อ๋อ
ก็เลยเท่ามันปีนี้หลายก็คูปี
หลายคนทุกปีเล่นบ่ครับ
จ้ะ
มาเอาซื้อมือบ่ครับแม่
มาเอาซูมือ
เอาเนี่ยไม่คือสิกินหมดเอาหลายไปเนี่ยไปขาย
เอาไปขาย
อ๋อไปขายกระตาเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> ตาละสามโอ้ตาละ150
อ๋อตา150หมายถึงเต็มกระตา
เต็มกระตา
อันนี้เครื่องตะกร้าใส่เวลาประมาณ15
จ้ะ
นาที
<laughs> ได้
15 นาทีได้เครื่องตะกร้า
<laughs>
เอาไปขายนี่หมายถึงว่าเพิ่นมารับเอาฮอดหม่องเลยที่ไหน
บ่เอาไปขายน้ำบาน
อ๋อน้ำบ้านหมายถึงกลับเข้าหมู่บ้านเพิ่นก็มาถามซื้อ
แมน
ว่าพี่น้องในหมู่บ้านเนี่ยมาถามซื้อ
จ้ะ
ก็แสดงว่ามือนึงเนี่ยก็สิบ่ได้จัก2กระตาอยู่บ่
ขี้ข้านมาเอา
คือไก่ อ๋อเดี๋ยว
<laughs> ได้มือละกระตาเก่า
<laughs> เมื่อละกระตาเก่าแล้วเนาะ
มันหลายแนว
มันหลายแนวอ๋อมาเอาย่ำไหนครับมาเอานี่
เอาไปขาย มาเอานี่5 โมง 4 โมง 5 โมง
อ๋อ4 โมง 5 โมงเช้า
จ้ะ
อ๋อครับสังเกตจังไหนครับว่ามันมีเท่าอยู่แล้วก็เป็นเท่าที่กินได้
มันเป็นอันเขียวเขียวเป็นเขียวเขียวแล้วบัดนี้ก็เลย คือเท่ากินแท้เอาไปเบิ้งเคยกินแล้วบัดนี้มาเอาไปเบิ้งไปเฮ็ดกินบัดนี้เอาไปขายเอาไปขายแล้ว
ครับ
เพิ่นก็เท่ากินแท้เอามาให้นี่เด้อผู้นั้นก็สั่งผู้นี้ก็สั่ง
คือพี่น้องเพิ่นฮู้กันอยู่แล้วหรอว่าเท่ากินได้เพราะว่าเพิ่นมีเพิ่นเป็นภูมิปัญญาอยู่แล้ว
เพิ่นฮู้ แม่นเพิ่นเบิ้งแล้วเพิ่นฮู้
ครับแต่ว่าเขาสิสังเกตจังได๋มองใดมันสิมีเท่ามีบ่มีเท่าอยู่ในคลองนี่
เฮาเหลียวเบิ้งก็ฮู้
อ๋อแล้วมันก็ฮู้ติ
จ้ะ
เบิ่งมองใดมัน
เบิ้งที่น้ำมันเขียวเขียว
อ๋อน้ำเขียวๆ
จ้ะ
อ๋อเอาสิบ่เขียวเหมือนอยู่ที่มีแต่หญ้ามีหยังเต็มนึงแหมมีหยังได
<laughs> หญ้ากับย่างเท่ากับย่าง
อ๋อหมายถึงพี่น้องสิฮู้หมายถึงว่ายามสังเกตสิฮู้
แมน แมน
แล้วยามเขาไปเอาห้องไหนครับเห็นถือไม้นำ
เอาเท้าเอา
เท้าแบบไหนครับเอาไม้ แต่ละไม้
อัน ปั้น
เอาไม้ลงไปจุ่มข้างใต้ๆติ
จ้าเอาไม้ลงไปจุ่ม
แสดงว่า มันอยู่ใต้ๆติข้างไหน
แมนอยู่ใต้น้ำมาเท้าขึ้นแล้วก็
ยกขึ้น
เฮาก็เอาขึ้นมาโยกขึ้นมาแล้วก็มาขวดใส่กระตา
แล้วก็หูดอ๋อหูดใส่ตะกร้า
บ่ได้เอามือใส่จักเทียมีแต่ไม้
ครับครับ ลงไปเนี่ยได้ย่างไปไกลบ่ได้จุ่มเดียวรถจุ่มเดียวจบรถมือนึงเนี่ย
อยู่สองจุ่ม
อ๋อ
สองหม่องคือได้เต็มกระตาไปเลย
อ๋อครับแต่ผมเหลียวเบิ่งนี่มันคว้างยาวแสดงว่ามีเท่าตลอดป่ะ
แม่นจากอ่างห้วยคอโอ้อ่างพุ่นน่ะชลประทานพุ่นแล้วลงมาเพียจนว่าสอดเพีย
แม่งปัดโทษ เดี๋ยว
บ้านอีโตไปพุ่นแล้ว
แล้วก็มีเท่าเกิดขึ้นตลอดเลย
เท่าบอนมีกินบอนบ่มีกิน
อ๋อมองไหนมีบ่มีครับ
ช่วงทางใต้บ่ค่อยมี
อ๋อ
ทางใต้บ่ค่อยมีทางบ้านอีโตกับเท่าฝาด
อันนี้บ้านใดนี่บ้านใดนี่
อันนี้บ้านน้องเลิง
บ้านน้องเรื่องนี่มีมันเถาะ
บ้านน้องเลิงมี
คือเห็นว่าซุมื้อเนี่ยพี่น้องก็มา
มาเอาซุมือหลาย
เอาซุมื้ออ๋อมาบักหลายเลย
จ้ะ
อ๋อโอ้แสดงว่าเป็นจังซี่ซุปีบ่ครับ
ดัง เป็น
เรือปีนี้รู้สึก
2 ปีแล้ว2 ปีแล้วเนี่ย
ปีนี้สิคึกคักพิเศษบ่
ปีนี้นี่หลายคัก
หลายครั้งเนาะนี่ครับนี่เขา
ปีนี้นี่หลายคัก
โอ้นี่ยางงามบักหลาย
ปีนี้นี่หลายคัก
อันนี้ใส่เวลาผมที่ผมถ่ายอยู่นี่ประมาณบ่ถึงประมาณ10 นาทีเท่านี้นี่
<laughs>
เต็มตะกร้า โอ้มาผู้เดียวนี่หรือมากับหลานน้อยนี่ติ
มากับหลานวันเสาร์วันอาทิตย์
อ๋อ
คันมาผู้เดียวกับน้ำหลายกับบ่กล้ามาย่าน
ครับ แต่เขาก็บ่ลงลึก
กับบ่ลงลึก
อ๋อเอา
บ่ได้ยากจักน้อยอย่ามาเพิ่นทำผู้นั้นก็ว่าเอาไปผู้นี้ก็ว่าเอาไปว่ากูขี้ข้านไปเอามาคอยกินโลด
เดี๋ยวเท่านี่มันสิขอบๆเนาะ
จ้ะอยู่กรอบๆในกลางเมืองเปียงน้ำไหลบ่เศร้าเด่นน่ะ
อ๋อปกติมัน อ๋อน้ำไหลนี่มันสิเกิดขึ้นดีหรือว่ามันต้องอยู่หนอง
แม่นน้ำไหลนี่เกิดขึ้นดี
อ๋อ
น้ำไหลเกิดขึ้นดี
ครับ ฮะลังเทื่อเขาจะว่าเอาอยู่น้ำหนองที่มันนิ่งใช่ไหมมีบ่
บ่
บ่มีบ่
มีเพิ่นบ่อยากกินดอกอันหมูน้ำนิ่ง
อ๋อมันต้องน้ำไหล โอ้มันบ่แซ่บ
มันแบบว่ามันน้ำสกปรกอันนี้บ่สกปรก
เออเพราะมันไหลตลอด
ไหลตลอด
อ๋อครับครับครับ โอ้เจ๋วเจ๋ว
อ้าวว่าเป็นตะมันเถอะบ่นี่ก็ได้
ใช่ล่ะ
เนี่ย
พูดน่ะคือหลายแท้เหลียวเบิ่งเขียวๆนี่แม่นหมดบ่
แม่น
โอ้เหลียวเบิ่งเป็นตะมันแน่เนาะ
เป็นตะมัน
โอ้ครับดีบ่ครับบัดนี้ยำวิถีชีวิตแต่ละช่วงแต่ละช่วงแม่
ดี
คือแม่นบ่
คือ
โอ
ให้เติบ
้ ให้เติบเลยแม่นบ่สุดยอดเลย
จ้ะ
โอ้ครับอันนี้ก็ถือว่า
พูดได้แล้วเบิ่งแน่
เป็นรายได้พิเศษเฮา
แม่น
อ๋อทั้งได้กินทั้งได้กินทั้งได้ขาย
ต้องไว้ เด้อ จ้ะเบิ่งลงอันนี้กันนะ
อ๋อ ลงอีกรอบดิ
โอ้ยเอาแน่
เอาจังหน่อยนึงมันหลายเนาะเอาครับ
เสียดาย <laughs> เสียดายแม่เหลียวเห็นแม่
จะได้เหลียวเห็นก็อยากเหลียวเห็น
ก็อยากลง
กับมันอ๋อครับครับครับ
มัน เป็นแม่ค้าหากินได้สิล่ะ
หากินในซีเนาะแม่เนาะ
นักเอาเบาส
คูรับ ซุ่มไปแป๊บเดียวก็ เอาขึ้นมาเลยป่ะเนี่ยเบิ่งในแป๊บเดียวนี่ปั๊บปั๊บปั๊บสังเกต ว่านเต็มไม้เลย โอ้ แสดงว่าบ่ได้ยาก จักเม็ดหาเงินหาคำช่วงนี้
จ้ะ
อ๋อเอาน้ำธรรมชาติเอาน้ำธรรมชาติ
ให้เติบได้ แมนผู้ใดก็มาของธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อครับครับครับวิถีชีวิตเฮาเอาความรู้มาจังไสครับมาเบิ่งหม่องจังซี่
เป็นคนหาอยู่หากินอยู่อันออกมาทง
อ๋อมาแต่น้อยแล้ว
มากันหน่อยเท่าไง
พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดแต่น้อยๆเพิ่น
แมน
อ๋อก็เลยเอาความรู้มาแต่เพิ่น
ก็เลยความรู้ของพ่อกับแม่เอาให้เราก็หา
อ๋อเพิ่นถ่ายทอดมา
ถ่ายทอด
ครับ อยู่น้ำทงน้ำทาก็อยู่ได้เนาะ
อยากเอา บ่ได้ไปเบียด
บ่ต้องไปดิ้นรนหยังกับเขา
แมน
อ๋อครับครับ